พอขมับเต็มเนี่ยมันจะได้สองเรื่องหนึ่งก็คือหนังตาตรงเนี้ยมันจะหนึ่ง
ช่วยดึงขึ้นนะลูกอืม
ความเต็มมาใช่ สองก็คือหางตามันจะดูเต็มขึ้น อันนี้เห็นไหมฮะว่านี่มันจมไปข้างหน้าข้างหลังเลยเนาะแต่นี่เห็นว่ามันมันพองออกมานิดนึงเนาะอืมแต่เดี๋ยวหมอจะมาเก็บชั้นชั้นตื้นให้อันนี้เป็นแค่ชั้นลึกเนาะเราต้องสร้างฐานให้มันแข็งแรง
ค่ะ
เจ็บไหมครับคุณแม่
ไม่ค่ะเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ เจ็บแล้วฝั่งนี้คุณแม่เก่งมากเลยอ่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่หมอจะทำมันจะเป็นตรงหน้าแก้มเนาะ
หน้าแก้มมันเนาะ
ใช่ฮะเพราะว่าตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องร่องแม่เห็นร่องไหมฮะ
หย่อนคอย
ใช่เพราะเติมตรงนี้ไปมันจะช่วยในการยกยกขึ้นนิดนึงว่ามันจะยกขึ้น อ่าตรงนี้ก็คือไม่มีละเห็นหน้าแก้มตรงนี้คุณแม่เรียบก็คือฟูขึ้นเนาะอันนี้ก็คือมีความยุบอยู่แล้วก็เส้นเนี่ยมันหย่อนลงมานี่ใช่ไหมฮะคุณแม่ดูข้างนี้อันนี้คือหมอฉีดชั้นลึกไปเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะเห็นละ
ก็คือมัน มันดูตื้นขึ้นอ่าแล้วก็ไอ้ที่มันหย่อนเนี่ยมันหายไปเนาะแต่เดี๋ยวหมอจะมาเต็มตรงชั้นชั้นตื้นให้อีกชั้นหนึ่งเนาะ
อ่า ได้ค่ะ